สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอุบล Life Styel นะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ เน็ตล่มก็เลยไม่ได้มาทักทายเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้ไปเยี่ยมไปหานะคะ วันนี้สาวอุบลจะพาทุกคนมา ใส่ปุ๋ยผักนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ย ขี้ไก่จ้า นี่จ้ะ จะมาใส่ผักอันนี้ ที่เราหว่านไว้ในผักกาดขาวนะคะ นี่อันนี้คือผักกาดขาวพันเบาจ้ะ เราจะไม่ย้ายต้นกล้านะคะ จะ ใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เขาโตอยู่กับนี้แล้วก็ จะเก็บกินถอนกินนะคะ อันนี้จะเป็น กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ผักชีลาวค่ะ เรามาใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ เราก็โรยโรยบางๆนะคะ ทีนี้เราก็ รดน้ำ ผักที่เราปลูกนี่คือปลูกในกระถางนะคะ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่ พื้นที่น้อย เราก็ปลูกได้กินนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะ ไม่ได้ขายแต่เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะเพื่อนๆนี่เราปลูกกินเอง ปลอดสารทั้งทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆทุกอย่างปลอดสารก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกเป็นชุดๆเป็นงวดๆ เราต้องรักสุขภาพตัวเองนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม กวางตุ้งฮ่องเต้เราก็เคยซื้อกินตามห้างนะคะเพื่อนๆทีนี้ ก็อยากจะทดลองปลูกเลยทีนี้ก็ได้ผลประสบความสำเร็จนะคะเก็บกินมาหลายรอบแล้วนี่รอบที่สองที่สามแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ใส่นี่ด้วยนะคะ นี่จ้ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ย้ายต้นกล้ามาใส่ใน กระถางเอาไว้ อันนี้ต้นกล้า ผักคะน้านะคะ แล้วก็จะโรยๆเหมือนกันนะคะใส่บางๆ โรยบางๆเอาไว้ก่อนเนาะเพื่อน คงจะไม่ตายหรอกเนาะ อันนี้ผักสลิด อันนี้ผัก ใบมะกรูดนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์เล็ก ผัก สมุนไพรคาวตองค่ะ ใบพลูใบพลูคาวนะคะเพื่อน อันนี้ต้นกล้าพริกจ้ะพริกกะเหรี่ยง พริกสุกเม็ดเม็ดสุกซื้อ ตลาดพุ่มพวงนะคะสิบบาทแล้วก็มา โรยๆเอาไว้แกะแล้วก็ หว่านเอาไว้เขาก็งอกขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ปลูกในกระถางอันนี้อยู่ในเข่งนะคะนี่ อันนี้ต้นกล้ามะม่วงหาวมะนาวโหนะคะนี่ นี่ งอกแล้ว นี่จ้ะ เอามาถมถมฝังฝังเอาไว้ใน กระถาง ถุงดำนะคะนี่ เอาใส่ในถุงดำเล็ก ก็เกิดแล้วงอกแล้วเหมือนกัน อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ ขยายใส่ในเข่งเอาไว้นะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ปลอดสารค่ะ ทุกอย่างปลอดสารนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็ตะไคร้ เอามาปลูกใส่ไว้ในกระถางดำเหมือนกันนะคะ นี่จ้ะ สี่ห้าวันเองค่ะ นี่ แตกกิ่งขึ้นมาเยอะเต็มเลย อีกหน่อยก็จะเต็มแน่นกระถางแล้ว สำหรับผู้ที่พื้นที่เล็กๆนะคะ ปลูกได้ นี่จ้ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะนี่ ปลูกง่ายนิดเดียวเองค่ะ แค่ฝังฝังเอาไว้ในดินเขาก็งอกขึ้นมา ไม่ได้รักษาอะไรยากมากมายนะคะ นี่เพื่อนๆ ตะไคร้นี่ปลูกง่ายสุดเลยนะคะ นี่ผักบุ้งก็เหมือนกัน ผักบุ้งแก้วค่ะ ซื้อมากินแล้วก็ตัดโคนแล้วก็เอามาชำไว้ในกระถาง นี่จ้ะ เราก็ได้กินมีผักบุ้งกินนะคะเพื่อน เราจะผัดผักบุ้งไฟแดงหรือว่า ต้มใส่มาม่าก็ ไม่ยากค่ะ อะไรที่พอประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะเพื่อนๆในยุคนี้ไม่มีรายได้เนาะ ยุคโควิดนี้เราต้องทำเอง ทุกอย่างทำกินเอง ส่วนอันนี้ผักขะแยงนะคะ อยู่อุบลเขาเรียกผักขะแยงจ้ะ เราก็มีนะคะ นี่ ก็มีพอได้เก็บกินนะคะเพื่อนๆ พอเราจะแกงอะไรก็ไม่ได้วิ่งลงทุ่งนานะคะนี่ก็เก็บตามข้างบ้านเราเลยนี่ค่ะ มะระนี่ก็เก็บเมื่อวานนี่จ้ะนี่ เก็บใบมันไปกินกับลาบหมูแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝั่งโน้นก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ปลูกในถุงดำปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆจะได้เก็บพันธุ์แล้วนะจ๊ะนี่ เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆซื้อเมล็ดพันธุ์มาแค่สิบบาทนะคะ แล้วก็มาหยอดใส่ถุงดำเอาไว้ก็พอได้ เก็บตำกินนะคะ นี่จ้ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยจ้า เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ติดตามเพจสาวอุบลคนเดชอุดมได้นะคะในเพจนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube สาวอุบลไลฟ์สไตล์แล้วก็ สายสุนี Channel ค่ะ YouTube ช่องข่าวนะคะเพื่อนๆติดตามรับชมกันได้นะคะให้กำลังใจได้นะคะเพื่อนๆสุดท้ายนี้ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรเพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะ